อ้าวนี่ครับตับของเฮาครับ หั่นครับหั่นเต๋านี่เนาะ เดี๋ยวไปพัดครับคลุกกะเพรา ล่างเรียบร้อยนะครับ ตับงัวครับ กะเพรา ตับคลุก ตับงัวครับนี่ ครับตำกันเลยครับ นี่ครับข้าวหุงเดี๋ยวหุงไว้ครับ น้ำตาลครับ พริกไทยครับ อืม ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ โอ้โจะโละตายละนักล่ำ <laughs> เป็นไงครับกินคนเดียว แครอทครับ อ้าวไข่ทอดไข่ครับนี่ไข่เป็ดครับ ไข่ดาว ไข่อ่อนนะครับอืม อ้าวพอแล้วครับไข่ดาวแค่นี้พอ ปิดไฟ นี่ครับใบกะเพราครับกันนะครับที่เขาจะไปคลุกกับข้าวครับนี่ ห้องเมนูอย่างนี้ เอาไปคลุกกับข้าวนะครับนี่นะอ่า กะเพรากรอบครับ เอาครับพัดเข้ากันเลยครับ กระเทียมไปครับเพิ่มความหอม นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้ข้าวบาสมาตินะครับเนี่ย ไปลุก นะครับต้นหอมซอยครับ กินควันไฟหน่อย ครับควันไฟหน่อย <laughs> บ่มีเตาเล็งครับมีเตาอีกครับ อืมเลี้ยงเม็ดสวยงามครับ ไปครับ ตับงัวนะครับเนี่ยไม่ใช่ตับหมูครับ กินรุนแรงมาก เอาแห้งๆนะครับเนี่ย <coughs> เออดิ แห้งแดงดู สุดยอด ไปครับ เมนูนี่ห้องว่าเดี๋ยวก่อนเกิดก่อน ข้าวผัด กะเพรา งัว ได้เหรอ ข้าวผัดกะเพรางัว กรอบ กันอ่ะ <laughs> อ๋อ มาครับ อืมไล่ไล่ ทาน ล้ำแต่นะ ข้าวผัดต้องกลับนี่ครับ ใจข้าวบาสมาติครับ อืม อืม นี่เหรอ ไข่ดาวเยิ้มๆไข่เป็ดนะครับ ลองเฉพาะข้าวก่อน ข้าวก็เด็ด ตับงัวนี่ก็เด็ด เหมาะครับ กับไข่ครับ กะเพรา เอออย่างก็ข้าวผัด กะเพรา ไข่ดาว <laughs> กะเพราตับ อืม ใบยาวๆนี่มันใจใบกะเพรานะนี่ อืม ได้ อืม ล้ำครับทุกคน บรรยากาศฝนตกกินข้าว อืม เด็ด ผ่านครับ จะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจผมด้วยครับครัวเมืองรถม้าครับผม นี่ก็ให้เมนูแล้วครับ แล้วก็จะได้ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ